เพจ เฟซบุ๊ก สวนสัตว์เชียงใหม่ครับหรือว่า ChiangMaiZoo โพสต์คลิปซ้อมแผนจับสัตว์กรณีที่สัตว์หลุดออกมาจากกรงนะฮะมันก็เป็นเรื่องวุ่นวายเหมือนกันนะเขาก็เลยต้องมีการซักซ้อมเผชิญเหตุเขาก็ยกยกตัวอย่างกรณีเสมือนจริงนะฮะว่าเป็นชะนีมือขาวสองตัวตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งหลุดออกจากกรงเจ้าหน้าที่จะมีแผนยังไงบ้างทีนี้จะเอาลิงมาซ้อมก็ไม่ใช่พี่เต็น
ค่ะ อา ค่ะ อืม อืม ค่ะ
นะฮะโหมันเป็นการทรมานสัตว์และจะให้มาทำแผนเผชิญเหตุมันจะรู้ไหมล่ะเอาเจ้าหน้าที่นี่แหละมาใส่เป็นชะนีคนก็ชอบกันมากนะฮะแล้วก็มาซ้อมจริงๆตามแผนเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ไปเจอชะนีตัวหนึ่งเขาจะต้องทำยังไงโทรศัพท์ประสานทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทันทีทั้งทีมสัตวแพทย์ทีมดักจับที่มาพร้อมกับสวิงตะข่ายมีทีมกางผ้าใบสแลนให้เตรียมพร้อม
อืม
ปิดล้อมจำกัดพื้นที่ให้แคบลงมีทีมรถกระเช้าสำหรับจัดการกับเจ้าชะนีที่ปีนต้นไม้แล้วก็โทรไปแจ้งผอ.สวนสัตว์ให้รับทราบเหตุการณ์โอ้โหนี่เขาเรียกว่าทุกอย่างมันเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
อืม ค่ะ